สวัสดีครับ ก็อยู่กับช่อง Mr. RapBiT นะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็มาเริ่มคลิปกันเลยนะครับ ตอนที่ 274 การตายของนายน้อยในทุ่งหล้า ซ่งหยวนแทบไม่อยากเชื่อสายตาตัวเอง เขาคืออัจฉริยะอันดับหนึ่งของตระกูล เริ่มฝึกฝนและวางรากฐานตั้งแต่พลังวรยุทธ์โบราณของตนยังไม่ตื่น พออายุ 10 ขวบก็สามารถสังหารคนที่อายุ 19 ปีได้ เขาฝึกฝนทักษะแปรเลือด จนได้ครอบครองฝ่ามือโลหิต และไม่คาดคิดเลยว่าในปัจจุบันต้องมาตกตายลงอย่างกระทันหัน ภายใต้น้ำมือของใครไม่รู้ ทั้งยังเป็นในสถานที่ชุมชนเล็กที่แสนจะอ่อนแอ ดวงตาที่เต็มไปด้วยเลือดของซ่งหยวน พยายามเพ่งมองอีกฝ่ายอย่างไม่ยินยอม แกเป็นใคร ซ่งหยวนขยับปาก เลือดก็ทะลักออกมา เขาคว้าข้อมือฉินเฟิง แต่กลับไม่อาจผลักดันกำลังภายในนี้ได้ ทักษะลับกลืนดารา ฉินเฟิงดูดซับกำลังภายในของซ่งหยวน แม้ความแข็งแกร่งของอีกฝ่ายจะอยู่ในเลเวล F ซึ่งมันช่างน้อยนิด แต่อย่างไรก็ดีกว่าไม่ได้อะไรเลยสินะ เขาไม่อยากจะทิ้งมันให้เสียของ ปัจจุบันซ่งหยวนไร้ซึ่งพละกำลังจะต่อกรกับความตาย แกอยากรู้ว่าฉันเป็นใคร คนที่แกฆ่าไปมีทั้งมากมาย จะไปจำศัตรูของตัวเองได้ยังไง ฉินเฟิงกล่าวด้วยน้ำเสียงแหบแห้ง ภายในจิตใจย้อนนึกไปถึงความทรงจำในชีวิตก่อนหน้า ช่วงเวลานั้น วันเวลาหลังจากฉีดยากระตุ้นล่วงเลยมากว่า 3 ปีแล้ว ฉินเฟิงอายุได้ 19 ปี มากไปด้วยประสบการณ์ต่อสู้ ทั้งยังออกเดินทางท่องไปยังเหนือจรดใต้ จนในที่สุดก็มาถึงเลเวล E อาจกล่าวได้ว่าช่วงเวลานั้นเขาได้หลุดพ้นจากเงามืดของห้องทดลองไปแล้ว กระทั่งคู่หูและกลุ่มพันมิตร เคยสัญญากันว่าจะก้าวขึ้นสู่เลเวล D และไปออกรบในแนวหน้าพร้อมกัน แต่สุดท้ายระหว่างภารกิจคุ้มกันการขนส่ง เขาดันได้พบกับซ่งหยวน ผลลัพธ์ก็คือทั้งกลุ่มของฉินเฟิงกว่า 300 คน และคู่หูที่ร่วมกันต่อสู้ฝ่าฟันกันมาอย่าง และคู่หูที่ร่วมกันต่อสู้ฝ่าฟันกันมาอย่างทรหด ตกตายลงอย่างน่าอนาถ ฉินเฟิงเองก็ถูกอีกฝ่ายโจมตีด้วยฝ่ามือเช่นกัน โดนฟาดเข้าที่หน้าอก สิ้นท่าในลมหายใจเดียว อย่างไรก็ตาม เนื่องจากในกองคาราวานมีผู้เสียชีวิตมากเกินไป แม้พลังพิเศษดูดกลืนของเขาในอดีตจะหลงเหลือความสามารถเพียง1 ใน 10ก็ตาม เนื่องจากมีคนตายเยอะมาก มันเลยช่วยดูดพลังงานโดยรอบ ช่วยชีวิตฉินเฟิงเอาไว้ ทำให้เขารอดตายมาได้อีกครั้ง เพียงแต่ตั้งกลายเป็นคนที่แบกรับพลังงานของสหายทั้ง 300 ชีวิต เรื่องคราวนั้นทำเอาฉินเฟิงเกือบแทบเป็นบ้า นามซ่งหยวนเกรงว่าจะเป็นหนึ่งในบุคคลที่โหดร้ายที่สุดในโชคชะตาชีวิตของฉินเฟิง ในครั้งก่อน เป็นการดำรงอยู่ที่ไม่มีวันที่จะลืมเลือนไปจากความทรงจำฉินเฟิงแทบรอไม่ไหวที่จะสังหารมัน แต่ก่อนจะเกิดใหม่ เขาไม่มีทางแก้แค้นด้วยตัวเองได้เลย เพราะพัฒนาการของซ่งหยวนก้าวกระโดดเกินไป กว่าฉินเฟิงจะมาถึงเลเวล A ซ่งหยวนก็ห่างไกลจากเลเวล A ช่วงต้นแล้ว ทั้งยังเป็นหนึ่งในตัวตนที่แข็งแกร่งสุดในเลเวล A เช่นเดียวกันกับหลุยเหมิง ในอดีตที่เป็นผู้ครอบครองทักษะลับกลืนดารา ไอ้สองตัวนี้คือปีศาจร้ายที่ทำแต่เรื่องชั่วช้า ไม่อาจให้อภัยได้ เป็นปีศาจร้ายที่ครอบครองอำนาจชนิดสามารถฆ่าล้างทั้งโลกได้ แต่อย่างไรก็ตาม ชีวิตนี้มันแตกต่างกันออกไป ซ่งหยวนยังไม่แข็งแกร่งถึงขนาดนั้น อีกทั้งปัจจุบันต่อให้ต้องเผชิญหน้ากับทั้งตระกูลซ่ง ฉินเฟิงก็ไม่หวาดเกรง ฉินเฟิงคงไม่รู้ว่าหลังจากการสังหารของตนในวันนี้ ผืนแผ่นดินจะลุกเป็นไฟ ในแววตาของฉินเฟิงฟุ้งไปด้วยเจตนาฆ่า แต่ด้วยหน้ากากที่สวมใส่เลยเป็นไปไม่ได้ที่คนอื่นจะมองเห็น เวลานี้กำลังภายในของซ่งหยวนถูกพรากออกไปจนหมดสิ้น กระทั่งหัวใจยังถูกแทงทะลุ แขนที่คว้าจับข้อมือของฉินเฟิงก็ไร้ซึ่งกำลังสนับสนุน สุดท้ายร่วงตกลง ฉินเฟิงกระชากมีดสั้น เลือดสาดกระเซ็นออกมา ซ่งหยวนไร้ซึ่งสิ่งใดคอยพยุงร่วงตกลงมากับพื้น กระบวนการทั้งหมดนี้เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วเกินไป ไม่มีใครทันได้ตอบสนอง ในเวลานี้เอง เสียงคำรามดังคลื่นโซนิกก็ถูกกวาดพัดเข้ามา หยุดมือ ห่างออกไปจากกองทัพสัตว์ร้าย กิ่งไม้ขนาดใหญ่ ถูกย่ำจนหักร่วงตกลงจากต้น แรงกดดันของผู้ใช้วรยุทธ์โบราณเลเวล E กวาดเข้าปกคลุมฝูงชน หากเหล่าผู้ใช้พลัง ยังแทบทนไม่ไหว และจะนับประสาอะไรกับฝูงหมาป่าสีเทา ที่ราชันของพวกมันตกตายลงแล้ว ทั้งหมดแตกกระเจิงหลบหนีด้วยความหวาดกลัว แต่เพียงแต่ไม่มีใครคาดคิดเลยว่าที่แห่งนี้จู่ๆจะมีผู้ใช้วรยุทธ์โบราณเลเวล E โผล่มาอย่างกระทันหัน ซึ่งสำหรับผู้ใช้พลังในสถานชุมชนฮั่นจวนโกแล้ว เลเวล E คือระดับนายพล อาจเรียกได้ว่ามีสถานะเดียวกันกับผู้ว่าการเขต เป็นการดำรงอยู่ที่น่าหวาดกลัว ยิ่งไปกว่านั้น ตัวตนสุดแข็งแกร่งที่ว่ากำลังอยู่ในความเดือดดาลสุดขีด เร่งทะยานเข้ามาอย่างจุดเกิดเหตุการณ์นองเลือด ผู้ใช้วรยุทธ์โบราณโฉบเข้ามาด้วยความเร็วอันน่าเหลือเชื่อจากระยะไกล แค่ 4-5 วิธีก็มาถึงแล้ว นายน้อย ชายคนนั้นคุกเข่าลงพยุงซ่งหยวนด้วยแววตาตื่นตระหนก แต่กลับพบว่าเลือดที่ทะลักออกมาจากหัวใจอีกฝ่ายไม่สามารถหยุดได้ ทั้งยังไร้ซึ่งลมหายใจ ตายไปแล้ว แบบนี้ต่อให้เรียกเทพเซียนมารักษาก็คงไม่สามารถช่วยเหลือได้ เจ้า ชายคนนั้นสะบัดหน้าขึ้นอย่างแรง จดจ้องมายังฉินเฟิงด้วยความโกรธแค้น ถึงตอนนี้ใบหน้าของเขาจึงค่อยๆปรากฏสู่สายตาฝูงชน อายุประมาณ 50 ปี เป็นผู้ใช้วรยุทธ์โบราณในเลเวล E5 มีสีหน้าดุร้ายที่เด่นชัดคือรอยแผลเป็นที่แก้ม ลากยาวลงมาถึงคอ ใบหน้าของชายคนนี้ทำให้คนอื่นๆกลายเป็นแข็งค้าง ตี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 วินาทีนั้นเอง อุปกรณ์สื่อสารของหลายคนก็เกิดการสั่นสะเทือน กวาดตามองเพียงแวบเดียว พวกเขาก็ทราบว่าเป็นใคร นั่นผู้ดูแลตระกูลซ่ง หัดอาชูราจางเหวิน หนึ่งในอาชญากรหลบหนีเลเวล E ในหัวใจของผู้คนฟุ้งไปด้วยความหวาดกลัว ภายใต้แรงกดดันของจางเหวิน ทั้งหมดยากที่จะขัดขืน กระทั่งคลืบคลานหลบหนียังแทบเป็นไปไม่ได้ จู่ๆคนคนนี้ก็ปรากฏตัวขึ้น ทั้งยังเปล่งเสียงเรียกคนในอ้อมแขนว่านายน้อย สายตาของทุกคนเบ้นตกลงบนศพ คนที่เพิ่งตายไปที่แท้ก็เป็นคนของตระกูลซ่ง นายน้อยตระกูลซ่งตกตายลงที่นี่ต่อหน้าพวกเรา ซวยแล้วเขาต้องฆ่าพวกเราทั้งหมดแน่ๆ สำหรับคนจากกองกำลังมืด หากฝ่ายตนสูญเสียเพียงหนึ่ง จะระบายความโกรธแค้นทั้งตระกูลของผู้ที่กระทำฝั่งตน บางทีอาจถึงขั้นล้างชุมชน ก็ยังเป็นไปได้ แต่ในขณะที่เหล่าฝูงชนในปัจจุบันอยู่ที่นี่ ไม่มีใครเลยที่จะสามารถต่อกรกับจางเหวินได้ ในตอนนั้นเอง ทั้งหมดเบนมองไปยังฉินเฟิงด้วยความไม่พอใจ ต้องโทษไอ้บัดซบนี่ที่สร้างปัญหาให้แก่พวกตน เจ้าหนู ต่อให้แกอยากจะตายวันนี้ ก็อย่าหวังว่าจะได้ตายเลย ฉันจะทรมานแกชนิดที่ว่าแกต้องร้องขอความตาย ทั้งร่างของจางเหวินลุกท่วมไปด้วยความโกรธ ครั้งนี้เขาติดตามมาคุ้มกันนายน้อยเข้าสู่สุสานเทพสงคราม และเนื่องจากเป็นคำขอของนายน้อย เขาจึงไม่คอยพิทักษ์อยู่ข้างกาย ไม่ต้องกล่าวถึงอำนาจทักษะแปรผันโลหิต ที่หากนายน้อยใช้มัน ต่อให้เป็นศัตรูเลเวล F9 ก็ไม่อาจต่อกรได้ ดังนั้นเขาเลยวางใจ แต่จู่ๆไอ้สารเลวนี่มาจากไหนไม่รู้ ใช้แค่มีดเล่มเดียว ไม่อยากเชื่อเลยว่าสามารถแทงนายน้อยซ่งหยวนได้ หากไม่จับตัวฉินเฟิงกลับไป จ้างเหวินเองก็ไม่รู้จะอธิบายกับทางตระกูลซ่งอย่างไร แต่ต่อให้จับตัวมันไป ผลลัพธ์ก็คงเลวร้ายไม่ต่างกัน จ้างเหวินยิ่งนานก็ยิ่งรู้สึกเกลียดฉินเฟิงมากขึ้น เขาแทบทนรอไม่ไหวที่จะหักกระดูกอีกฝ่าย ร้องขอความตายก็อาจจะเป็นแบบนั้นนะ แต่คนที่จะร้องไม่ใช่กูเว้ย ว่าจบอักษรรูนมืดก็พวยพุ่งขึ้นรอบตัวเขา ก้าวแห่งหมอก ท่าร่างพูดพราย ฉินเฟิงขยับกายวูบไหวลงเหลือเพียงภาพเบลอ ทั้งร่างของเขาขยับไปมาราวกับสัมภเวสีดูน่าหวาดกลัว ทั้งยังปล่อยเจตนาฆ่าออกมา ฉินเฟิงพรวดเข้ามาหาจางเหวิน กล้าดียังไง จางเหวินโกรธจนไม่อาจควบคุมความโกรธได้อีกต่อไป เขายกมือขึ้นฟาดออกไปต้อนรับฉินเฟิง ฝ่ามือละลายโลหิต แม้จางเหวินจะเป็นแค่คนรับใช้ตระกูลซ่ง อีกทั้งกระบวนท่านี้ยังไม่ทรงพลังเท่ากับซ่งหยวน แต่มันอัดแน่นไปด้วยกำลังภายในที่น่าหวาดกลัว ฝ่ามือละลายโลหิตที่ปลดปล่อยออกมา จึงก่อปฏิกิริยาราวกับพายุเลือด เพียงมองออกไปก็บอกได้ทันทีว่า ภายใต้ฝ่ามือนี้ฆ่าชีวิตมนุษย์มามากมายเพียงใด ฝ่ามือที่ใหญ่ประทับเข้าใส่ใบหน้าฉินเฟิง ฉินเฟิงไม่คิดต้านโฉบกายหลบเลี่ยง ท่าร่างพูดพรายในปัจจุบันเปิดใช้งานอย่างแท้จริงแล้ว ก่อนหน้านี้ทุกเวลาที่ฉินเฟิงใช้ท่าร่างพูดพราย เขามักจะหวาดเกรงคนอื่นๆ จะตระหนักได้ถึงรูนมืดของตน เลยไม่กล้าใช้จนเกินขอบเขต แต่ตอนนี้ไม่จำเป็นอีกต่อไป ทั้งร่างของเขาถูกปกคลุมไปด้วยหมอกสีดำ การเคลื่อนไหวมีเอกลักษณ์โดดเด่นเป็นอย่างยิ่ง ต่อให้คนรู้จักไม่เห็นก็คงไม่มีใครสงสัยว่า เขาคือผู้ว่าการจากสถานชุมชนเฟิงหลีที่มีชื่อเสียงโด่งดัง เพราะสำหรับท่าร่างก้าวแห่งหมอก ในปัจจุบันบรรดาผู้ใช้วรยุทธ์โบราณ ถือเป็นท่าร่างธรรมดา ทว่าเมื่อฉินเฟิงนำมาดัดแปลง ใช้ควบคู่กับรูนมืด มันก็ย่อมไม่ธรรมดา ร่างกายพร่าเลือนดูงนเงียนโฉบกายอ้อมวง ไปข้างกายจางเหวิน มีสั้นพุ่งเข้าเป้าเตรียมเจาะเข้าใส่เอวทั้งหน้าท้องของจางเหวิน ในมุมมองที่แปลกตา ดูว่องไวเป็นอย่างมาก จางเหวินตกตะลึง ด้วยความเร็วดังกล่าวนี้ จางเหวินจะต้องถูกแทงอย่างแน่นอน แต่แล้วพอใช้สมองเพียงครู่ จางเหวินก็ตัดสินใจรับคมมีดของฉินเฟิงโดยตรง ขณะเดียวกันก็ยกฝ่ามือและฟาดสวนกลับไป เขาไม่คิดป้องกัน และตั้งใจแลกหมัดต่อหมัด ตาต่อตาฟันต่อฟัน ครับ ก็ต้องขอชี้แจงเพื่อนๆนะครับ ก่อนจบคลิปก็ช่วงนี้นะครับ ก็เลิกดึก ทุกวันเลยนะครับกว่าจะกลับมาถึงก็เกือบเที่ยงคืนแล้ว ก็เลยไม่มีเวลาได้ทำคลิปแล้วก็ลงคลิปนะครับ ก็จะหาเวลาช่วงวันหยุดหรือช่วงที่ เลิกไม่ดึกเท่าไหร่นะครับ ก็จะมาอัดแล้วก็ทยอยลงให้ฟังต่อไปเรื่อยๆนะครับ ก็ต้องขอบคุณคนที่เข้ามาชมมาฟังเรื่อยๆนะครับ ครับก็จบไปแล้วนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆด้วยนะครับ ขอบคุณครับ